วันนี้เราขอนำเสนอนะครับ รสชาติใหม่ของชีวิตของพวกเราเองครับ นี่คือ นูเทลล่าครับผม นูเทลล่าธรรมดานะครับ แต่ดูข้างในนะครับ ข้างในมันมี โตโร่นะครับ รสรวมนะ น่ากินมากใช่ไหม ก็มา mix รวมกันอย่างนี้นะครับผม เราจะชิมให้ดูนะ เราจะชิมให้ดู
เด็ดดิเอาอันเด็ดๆ
เอาเด็ดๆเอาเด็ดๆเอาขอมีชีส ดู มาแล้ว
โอ้โห